เวลานึกถึงอะไรนะการต่อสู้ จะนึกถึงดราก้อนบอล
เออใช่ถ้า
อืม
การ์ตูนต่อสู้นึกได้นึกถึงดราก้อนบอล
ใช่จะมีเรื่องเรื่องดราก้อนบอลไว้ก่อนเสมอถ้าแบบว่าการต่อสู้แบบเดือดๆขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดฉันจะเป็นแนวที่ชอบที่สุดในชีวิตก็จะเป็นโซอิเตอร์ อืมของฉันจะที่ชอบที่สุดนะ เหมือนประมาณว่า เรื่องของพล็อตเรื่อง อืมพล็อตเรื่องการวางโครงเรื่องอะไรอย่างนี้
แต่ผมเสียดาย แต่ผมเสียดายอ่ะโซวิเตอร์อนิเมะทำจบแบบ
ใช่ตัดจบ
เหมือนขอไปทีไปหน่อยอ่ะเออ
อืม แนวตัดจบ
เออแบบขอไปทีหน่อยก็เลยเซ็ง
เพราะว่า เพราะว่าเขาทำก่อนไงทำก่อนมังงะ
ๆเออทำก่อนมังงะจบ
แล้ว เออใช่ถูกต้อง มันเหมือนกับไอเนี่ยแหละอะไรบัตเทอร์ฮูดอะ เออเอออะไรนะ
อ่าฟูเมทัลภาคบัตเทอร์ฮูด
ฟูเมทัลเออฟูเมทัลชีวิตใช่ฟูเมทัลชีวิต
เอ้ยแต่ผมว่าภาคบัตเทอร์ฮูดน่ะทำดีนะ
จบคนละแบบ อืมเขาทำต่อ
จบก็โอเคนะ
อืมเขาทำต่ออีกทีนึงไง
ใช่ ไม่ไอ้ผมพูดผิดภาคแรกอะภาคแรกก่อนบัตเทอร์ฮูดอะ
มีสองภาค อืม
ทำดีนะผมว่าโอเคเลย ไม่แย่นะ
ใช่ อืม
สนุกสนุกสนุกว่าสนุกอยู่ แต่เสียดายตัวละครมันน้อยไปหน่อยภาคบัตเทอร์ฮูดนี่โหยัดมาเต็มเลยอะ
อืมใช่
ยัดมาแบบครบทุกตัวแบบครบทุกตัวจริงๆแต่ว่าภาคคลาสสิกอะ มันยัดมาอยู่ไม่กี่ตัวหลักๆจะเป็นสองตัวไงพี่น้องเอลลิกเดินเรื่องแล้วก็จะมีพวก อ่า ทหารนิดหน่อยไอ้ที่มันเป็นอยู่ฝั่งพระเอกอะไอ้ที่ใส่ชุดฟ้าๆอะพวกนักเล่นแร่แปรธาตุของทางการน่ะ นิดหน่อย
อืม อันนั้นเท่จริง
แต่ไม่เข้าใจอีมันชื่ออะไรนะอีที่ใส่แว่นเจ้าชู้เจ้าชู้หน่อยอะไอ้ที่มันมีลูกมันอะแล้วชอบโม้ลูกตัวเองอะเออแม่งตายทั้งสองภาคเลย
เออ ใช่ใช่ที่มันเป็นเพื่อนแบบผู้พันผู้พันมัดแตงใช่ไหม
โคตรเหี้ย โคตรเหี้ย ใช่ที่เป็นกับผู้พันมัสแตงอะ
ใช่
แม่งตายทั้งสองภาคเลยคือแบบ
มันเป็นตัวเดินเรื่องแรงเคียนให้ผู้พันมัดแตนด้วยแหละ
ใช่มันเป็นตัวเดินเรื่องที่แคร์ผู้พันมัสแตงแต่แบบโอ้
ใช่
แม่งแบบเชี่ย
เศร้าสัตว์อ่ะเออเศร้าจริง
ตายสองภาคเลยวะ
อืม
แล้ว
มันช่วยไม่ได้อะ
แล้วภาคแรกอ่ะตาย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 แบบธรรมดาไปหน่อยแต่อีภาคสองอ่ะภาคบัตเตอร์ฮูดแม่งเอ้ย แม่งฉากตายในตู้โทรศัพท์แบบ
ชัดสุด
ยังจำได้อยู่เลย
ใช่ ใช่ฉันก็ยังจำได้เลย
แม่ง ไอ้เหี้ยแม่งใช้ ใช้การเล่นแร่แปรธาตุไม่ได้ไอ้นั่นอ่ะแล้วมันถูก อันนี้ภาคบัตเตอร์ฮูดนะ
อืม
มันถูกโมโฮมุนคุสไล่แล้วมันก็มีมีดพกไง ปาใส่ปาใส่แม่งทำหาอะไรไม่ได้หลบไปอยู่ในตู้โทรศัพท์จะโทรหา แม่งเสือก เส้นสายไงเพราะตอนนั้นมันไม่รู้ไง
อืมใช่
ว่าคนคุมคือใครไง
ถูกต้อง
แม่งโทรเข้าไม่ได้สุดท้ายแม่งโดนฆ่าอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม เหลี่ยม
แม่งโคตรเหี้ยแต่รู้สึกว่าจำได้ว่า อีด้านหนังทิ้ง message ให้ผู้พันมาแตงอยู่ผู้พันมาแตงก็แกะรอยจนไปเจอ
อืม มันเป็นเรื่องที่ dark เอาเรื่องอยู่กันนะ อืม
dark dark แต่ผมว่าโอ้โหอนิเมะทำดีมากทั้งสองภาค
เพราะว่า อืม อืม
ยอมยอมยอมจริง
มันมัน
แต่ถ้าเทียบภาคคลาสสิกกับภาค
อืม
Brotherhood อะภาค Brotherhood ทำดีกว่าเยอะมากแต่ถามว่าภาคหนึ่งไอ้ภาคคลาสสิกอะแย่ไหมไม่ได้แย่นะทำออกมาโอเคอยู่พอสมควรแต่คนจะไปพูด
อืม แต่มันเก่าแล้วไง
ภาค Brotherhood มากกว่าเออ
อืมคือ Brotherhood
ไม่เก่าเก่าแล้ว
มันค่อนข้างจบ happy ending ด้วยไงจบจบแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแลดูแบบ
อืม
happy ending หมดอะหลายสิ่งหลายอย่างมันโอเคเยอะ
ใช่แต่ว่าภาคคลาสสิกมันจบแบบ
อืม มันเดือด มันดิบดิบ
เดือดแล้วก็ dark dark หน่อยดิบๆหน่อย
อืม ใช่
แล้วภาคแรกอ่ะมันทำมาตอนไม่ถึงครึ่งตอนของ Brotherhood ด้วยมั้งเพราะ Brotherhood มันเหมือนซีรีส์ยาวเลยอ่ะ
อืม
หลายซีซั่นเลยอ่ะ
ใช่
แต่อย่างของภาคคลาสสิกทำ ถึงสองซีซั่นไหมผมจำไม่ได้อ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
รู้แต่ว่าตอนไม่เยอะตอนไม่เยอะ
ประมาณ
เพราะผม
40ตอนมั้งถ้าจำไม่ผิด40กว่าตอน
อืมประมาณนั้นอ่ะ
อืมแต่ Brotherhood น่าจะเยอะกว่าประมาณ60มั้ง
เออประมาณนั้นอ่ะ Brotherhood เยอะมากจำได้
อืมนั่งไล่ดูอยู่ ตอนนั้นน่ะว่าจะไปนั่งไล่ดูแต่จะไปดู Brotherhood ก่อนแล้วว่าจะไปดูภาคเก่าเหมือนกันนะพี่อะ แต่ไปดูภาคเก่ามาไม่กี่ตอนแล้วรู้สึกว่าแบบ ไม่รู้อ่ะมันอาจจะเป็นเพราะลายเส้นมันเก่าแล้วด้วยหรือมั้งเก่ากว่ามากๆอ่ะ
ไม่ ไม่พี่คือต้องบอกว่าถ้าใครเคยดูภาค Brotherhood จบแล้วนะดูทุกตอนจบแล้วนะ
อืม อืม
จะไม่อยากไปดูภาคคลาสสิกเพราะภาคคลาสสิกมันกลายว่ากูได้ดูของดีกว่ากูจะไม่ไปแตะภาคคลาสสิก
ใช่ใช่คนก็พูดอย่างนั้นเยอะเหมือนกัน ฉันก็เลยไม่ได้ไปกล้าดูต่อเท่าไหร่
ซึ่งประเด็นอะ ตอนที่ผมไปย้อนดูภาคคลาสสิกอะเพราะว่าผมอะอยากดูภาค Brotherhood แต่ผมเสือกดูผิดเพราะตอนนั้นผมดูขาดช่วงไปช่วงที่มันกระจัดกระจายกันอะ
อืม
คือช่วงนั้นอะ
อ๋อ
ผมขาดช่วงไปผมเลยจะไปตามดูตอนผมว่างแล้วเสือกไปดูภาคเก่าไง เชี่ยทำไมแบบ ทำไมตอนนี้มันแปลกๆเพราะช่วงต้นอ่ะมันจะดำเนินเรื่องคล้ายๆกันไงพี่แล้วมันจะไปแตกตอนช่วงกลางๆเรื่องไงทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ใช่
ดูจนจบอ๋อมันทำสองภาคเชี่ยกูไปดูภาคเก่าอ่ะกูไปดูภาค Brotherhood ต่อ
อืม
แม่งแบบ แอบเซ็งนะแต่ก็ยืนยันคำนี้คือถ้าใครดูว่าภาค Brotherhood แล้วนะไม่จำเป็นต้องไปดูภาคคลาสสิกก็ได้ เพราะว่ามังงะ
<laughs>
เขียน รอตาม Brotherhood เลย
อืมใช่
อืม เขียนรอตาม Brotherhood เลย
มัน อืมพอไปนอย่างนั้นปุ๊บแล้วอ่ะคนเขาก็เลยอยากดูแต่ Brotherhood กันแล้วก็ไม่ได้ดูเขา
ใช่เพราะว่ามันเหมือนมันอิง
อืม
ต้นฉบับมากกว่าไง
ใช่